มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นขวดน้ำอัดลมขนาดใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการตัดสติกเกอร์ออกก่อนเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการตัดตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดตรงกลางพอดีเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะใช้กับส่วนนี้นะคะ แล้วเราก็จะเช็ดทำความสะอาดด้านในค่ะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการตัดเป็นช่องนะคะ โดยที่เราจะตัดสองช่องคู่กันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ โดยจะตัดตามรอยลงมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดมาจนถึงส่วนโค้งๆตรงนี้นะคะ ส่วนที่เว้าตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนับหนึ่ง สอง แล้วเราก็จะตัดตรงช่องนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะตัดจนรอบขวดเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อตัดจนหมดนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด ห้า ชิ้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะดัดลงมาแบบนี้ค่ะ ดัดลงมาก่อนแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการพับลงมาแบบนี้นะคะ พับเป็นเส้นทะแยงแบบนี้ค่ะ เป็นเส้นทะแยงแบบนี้นะคะ โดยให้ส่วนมุมตรงนี้นะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วเราก็จะพับค่อยๆเอียงขึ้นมาให้สูงขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะพับมาตามแนวนี้นะคะ ให้เป็นเส้นทะแยงแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆสูงขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ พับมาในลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำเหมือนกันหมดทั้งห้าชิ้นเลยนะคะ เมื่อพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการตัดเล็มขอบด้านบนนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ พี่อ้อมก็จะตัดโค้งๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ในส่วนของใบพัดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะนำไปพ่นสีสเปรย์นะคะเพื่อความสวยงามค่ะ นี่นะคะ เมื่อสีแห้งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ พี่อ้อมก็จะทำการเจาะรูตรงกลางนะคะ เพื่อประกอบเข้ากับด้ามค่ะ นี่นะคะ เราก็เจาะเข้ามาเลย นี่นะคะ เจาะรูตรงกลางแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะใช้ด้วยกันสองอันนะคะ เพื่อจะปิดด้านบนค่ะ นี่นะคะ ฝาตัวนี้นะคะ เราก็จะทำการเจาะรูตรงกลางเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าเราก็จะตัดเพื่อที่จะกางออกนะคะ ตัดด้านข้างแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็กางออกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำเข้ามาประกอบกับด้ามนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ซึ่งพี่อ้อมก็ทำจากไม้แขวนเสื้อแบบนี้นะคะ โดยที่เราจะตัดออกมานะคะ ให้ความยาวทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรค่ะ แล้วส่วนพับตรงนี้นะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ ห้าเซนติเมตรครึ่งค่ะ นี่นะคะ เมื่อตัดออกแล้วแล้วเราก็จะลอกเอาตัวพลาสติกส่วนนี้ออกนะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนำลูกปัดค่ะ พี่อ้อมก็จะมีลูกปัดนะคะ ใส่เข้าไปก่อนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ร้อยเข้าไปก่อนค่ะ แล้วเราก็จะนำตัวใบพัดนะคะ ใส่เข้ามาเลย นี่นะคะ โดยที่รูนะคะ เราก็จะเจาะให้หลวมๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะหมุนได้สะดวกค่ะ แล้วเราก็จะนำตัวนี้นะคะ ปิดเข้ามาเลย นี่นะคะ เพื่อให้แน่นๆนะคะ พี่อ้อมก็จะหยอดกาวร้อนเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้กาวแห้งสักครู่นะคะ นี่นะคะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะ เราก็จะปิดจุดด้านบนนะคะ โดยพี่อ้อมจะใช้เป็นลูกปัดค่ะ ปิดเข้าไป แบบนี้ค่ะ ซึ่งพี่อ้อมได้หยอดกาวเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นตัวล็อกค่ะ เมื่อเวลาหมุนนะคะ ตัวใบพัดก็จะไม่ได้หลุดออกจากด้ามค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับใบพัด หลังจากนั้นนะคะ พี่อ้อมก็จะทำเป็นที่ตั้งนะคะ โดยจะใช้เป็นขวดน้ำอัดลมนะคะ ขนาดเล็กค่ะ จะใส่ดินหรือว่าทรายก็ได้นะคะ เข้าไปค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เจาะรูด้านบนเพื่อจะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กับกังหันลมสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลย คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด